รุดฟานนิสเตลรอยเปิดเผยว่าอีริกเทนฮากรู้สึกเจ็บปวดหลังทราบข่าวตัวเองถูกปลดพ้นจากตำแหน่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากุนซือวัย ห้าสิบสี่ ปีต้องแยกทางกับสโมสรหลังพาทีมออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ด้วยผลงานย่ำแย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกอดีตกองหน้ายูไนเต็ดกล่าวว่าเขาได้มีโอกาสพูดคุยกับเทนฮากถึงสองครั้งนับตั้งแต่ที่เขาถูกสโมสรไล่ออกโดยอีริกเทนฮากรู้สึกเจ็บปวดมากผมเจอเขาที่นี่เมื่อวันจันทร์และผมได้คุยกับเขาเมื่อวานก่อนเกมรุดกล่าวกับสื่อในวันพฤหัสบดีเห็นได้ชัดว่าเขาผิดหวังและเสียใจมากเพราะเขารักสโมสรนี้จริงๆผมพูดไปเมื่อวานนี้ด้วยว่าในการสนทนาครั้งแรกระหว่างเราตอนที่ผมกลับมาที่สโมสรผมรู้สึกจริงๆว่าเขาแคร์และรักสโมสรแห่งนี้เขาต้องการพาสโมสรนี้ไปข้างหน้าและนั่นคือเหตุผลที่เราเชื่อมต่อกันเหตุผลนี้มันทำให้เขาต้องเจ็บปวดที่ต้องจากไปแต่เขาก็ภูมิใจในความสำเร็จของเขาที่นี่กับถ้วยรางวัลสองแชมป์และประวัติศาสตร์ที่เขาทิ้งไว้รุดฟานนิสเตลรอยชัดเจนพร้อมเป็นผู้ช่วยอโมริมรุดฟานนิสเตลรอยกุนซือขัดตาทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันความปรารถนาที่จะอยู่กับสโมสรในฐานะส่วนหนึ่งของทีมโค้ชชุดใหม่ภายใต้การนำของรูเบนอโมริมที่ม้าคุมทีมแบบชั่วคราวนัดแรกก็สร้างผลงานน่าประทับใจคว้าชัยชนะ ห้า ประตูต่อ สอง เหนือเลสเตอร์ซิตี้ในคาราบาวคัพเมื่อวานพุธที่ผ่านมารุดฟานนิสเตลรอยกำลังเตรียมทีมเล่นพรีเมียร์ลีกทำศึกบิ๊กแมตช์พบเชลซีและคาดว่าเขาจะได้คุมทีมพบ พี เอ โอ เค ในศึกยูโรปาลีกและเจอกับเลสเตอร์อีกครั้งในสุดสัปดาห์หน้าเมื่อถูกถามว่าเขาจะคุมทีมเชอเชลซีหรือไม่เจ้าตัวยอมรับว่าผมเดาว่างั้นนะรุดตอบมันเป็นแค่งานระยะสั้นแบบชั่วคราวมีการสื่อสารกันไว้ชัดเจนมากซึ่งผมก็แฮปปี้กับมันผมรู้สึกว่าถูกเรียกตัวมาช่วยสโมสรให้ผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปให้ได้เห็นได้ชัดว่ามันเป็นเรื่องยากที่เทนฮากต้องย้ายออกไปนอกจากนี้รุดยืนกรานว่าเขาพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของอโมริมโดยรุดกล่าวว่าใช่ผมอาจจะเป็นผู้จัดการทีมก็ได้แต่ผมตัดสินใจกลับมาที่นี่โดยเหตุผลสำคัญมากนั่นก็คือผมได้กลับมาบ้านผมถึงมาอยู่ที่นี่ในฐานะผู้ช่วยผมมาที่นี่เพื่อช่วยสโมสรให้ก้าวไปข้างหน้าซึ่งผมยังมีความกระตือรือร้นที่จะทำอย่างนั้นต่อไปในฐานะผู้ช่วยและตอนนี้ในฐานะผู้จัดการทีมชั่วคราวจากนั้นผมจะกลับไปสู่สัญญาผู้ช่วยที่ผมมีอยู่กับที่นี่ในซีซั่นนี้และซีซั่นถัดไปผมหวังว่าจะมีแรงบันดาลใจที่จะอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้สโมสรเดินหน้าไปข้างหน้านั่นคือเป้าหมายที่แท้จริงของผมเมื่อถูกถามว่าคุณคาดหวังว่าเขาจะยังให้คุณเป็นผู้ช่วยหรือไม่ภายใต้การนำทีมของโค้ชคนใหม่รุดตอบว่าไว้เรามารอดูกันแต่ตอนนี้ผมยังอยู่ที่นี่และความปรารถนาของผมคืออยากช่วยสโมสรให้ก้าวไปข้างหน้านั่นคือสิ่งที่ผมบอกได้ในมุมของผมส่วนหลังจากนั้นเมื่อสถานการณ์ใหม่เกิดขึ้นเมื่อผู้จัดการทีมคนใหม่เซ็นสัญญาเข้ามาและเราได้พูดคุยกันเราต้องมาดูว่าสิ่งต่างๆจะพัฒนาไปอย่างไร เผยอิริกเทนฮากปลีกวิเวกกลับบ้านรักษาแผลใจ รายงานจากเดลิเมลเปิดเผยว่าอิริกเทนฮากหลังจากถูกปลดเจ้าตัวเลือกขึ้นเครื่องเดินทางกลับเนเธอร์แลนด์ทันที เขาเลือกกลับไปรักษาใจที่บ้านเกิดอยู่กับคุณพ่อและคุณแม่ในเมืองเล็กๆห่างไกลความพลุกพล่านและเงียบสงบกุนซือวัย ห้าสิบสี่ ปี คุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ สอง ปีครึ่งก่อนจะถูกปลดจากตำแหน่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวได้ขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเดินทางกลับเนเธอร์แลนด์ทันที และเมื่อถึงสนามบินสคิปโพที่อัมสเตอร์ดัมเขาเลือกที่จะเดินทางต่อด้วยรถยนต์ไปยังออเดนเซลเมืองเล็กๆที่ครอบครัวอาศัยอยู่ ซึ่งตนเองก็มีบ้านอยู่ สาม ชั้น ราคา หนึ่ง ล้านปอนด์อยู่ที่นั่น โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเฮนนี่และโจ๊กคุณพ่อและแม่ได้แวะไปหาอิริกเทนฮากเชื่อกันว่าหลังทราบข่าวว่าตัวเองถูกไล่ออก เทนฮากไม่ได้เดินทางกลับไปที่พักด้วยซ้ำแต่เลือกตรงไปที่สนามบินแทน นั่นหมายความว่าเบียงก้าภรรยาของเขาและลูกๆอีก สาม คนยังคงอยู่ที่เชเชีย ซึ่งเบียงก้าจะเป็นคนจัดการทุกอย่างที่อังกฤษให้เรียบร้อยก่อนที่จะเดินทางตามกลับไปที่เนเธอร์แลนด์ ทั้งนี้เมืองออเดนเซลเป็นเมืองเล็กๆ มีประชากรแค่ สามหมื่นหนึ่งพัน คน อยู่ชายแดนดัตช์ติดกับเยอรมัน เป็นบ้านเกิดที่เขาเติบโตมา